ล่าสุดนะคะ YG ก็ได้ประกาศเซอร์ไพรส์ชาว MONSTIEZ นะว่าจะมีการปล่อย MV ใหม่ ซึ่งเพลงที่จะเอามาทำ MV ก็คือเพลง Love in My Heart เป็นเพลง track ที่ 6 ของอัลบั้มเต็มของน้องๆนะ ซึ่งเพลงเนี้ยเอาจริงๆนะ ถ้าดูกันตามยอดวิวของ Audio อ่ะ มันมียอดที่น้อยน้อยที่สุดเลยนะ ซึ่งเพลงที่มันมาแรงอย่างที่ทุกคนเนี่ยบอกว่าชอบชอบก็คือมี Billionaire Love Maybe แล้วก็ Really Like You แต่ว่าจึ้งเลยจึ้งเพราะว่า Love in My Heart เนี่ยอยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาเป็น MV เลย ก็อย่างที่แอดตั้งข้อสังเกตไว้คราวที่แล้วใช่ไหมคะที่ YG เนี่ยปล่อยภาพของน้องๆออกมา ซึ่งมันเป็นเสื้อผ้าที่ไม่ได้มีในเซตใน MV ไหนเลยนะคะ ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะจะมีการถ่าย MV ใหม่หรือเปล่า แต่ว่าพอเห็นโปสเตอร์ MV ที่จะปล่อยออกมาใหม่นะคะ Love in My Heart เนี่ยมันดู winter winter นะ คือมันดูละมุนละมุนแล้วเพลงเขาก็เบาๆอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าชุดมันไม่น่าจะเข้ากัน หรือว่าเขาจะมีการถ่าย MV หลาย MV หรือเปล่า หรือว่าจะมีการถ่ายวิดีโอ performance อื่นๆ ที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมาอีกหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน Billionaire อาจจะมาเป็นวิดีโอ performance ก็ได้เนาะ อันนี้ก็เป็นการตั้งข้อสังเกตนะคะ อยู่ดีๆ Love in My Heart ก็คือทะลุขึ้นมาเลย แต่ว่าที่น่าสนใจค่ะนั่นก็คือเครดิตของเพลงนะคะ ในเพลง Love in My Heart นะคะ ก็มีชื่อของสองสาว Japan Line ก็คือลูกากับอาสะมีส่วนร่วมในการเขียนเนื้อเพลงด้วยนะ Woke Up in Tokyo ก็มีแต่ว่าแอดคิดว่า Woke Up in Tokyo คงไม่มี MV เพราะว่ามันเป็นJapan Line คือน้องสองคนร้อง ซึ่งมันไม่ได้ cover ทั้ง 7 คน ก็อันนี้อาจจะเป็นไปได้ยากหน่อย ซึ่งเอาจริงๆอะ Love in My Heart นี่คืออยู่นอกนอกนอกเลย นอกสายตานอกความคิดของพวกเราเลย แล้วก็ไม่ได้มีการประกาศหรือการพูดถึงการทำ MV ใหม่ในเพลงนี้ใด ๆ ทั้งสิ้น ซึ่งปกติแล้วนะคะ YG เนี่ยก็น่าจะมีการพูดถึงอยู่บ้าง เพราะว่าในการประกาศ plan ของ YG ที่ผ่านมาก็จะเป็นพูดในเรื่องของ plan ของ Treasure แล้วก็ plan ในปีหน้าว่าจะมีอะไรยังไงบ้างแบบเบาๆ เพราะว่าคลิปที่แล้ว YG ก็ได้พูดไปหมดแล้วนะคะ ก็เลยค่อนข้างแปลกใจ แล้วก็ไปดูเครดิตก็มีชื่อของน้องสองคน ก็อย่างที่เรารู้นะคะว่าถ้าใครดู Last Evolution ก็จะรู้ว่าน้องทั้งสองคนเนี่ย โดยเฉพาะอาสะแล้วก็ลูกะเนี่ย น้องมีทักษะในการแต่งเพลง แล้วก็เขียนเนื้อร้องด้วยตัวเองมาตั้งแต่เป็นเด็กฝึกแล้ว ไม่แน่ใจว่า YG เนี่ยต้องการที่จะนำเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะพูดถึงในเรื่องทักษะของเด็กทั้งสองคนด้วยหรือเปล่า หรือว่า YG อยากจะลองเอาใจเกาหลีดูบ้าง เพราะว่าเพลง Love in My Heart เนี่ยจะเป็นเพลงที่มีภาษาเกาหลีเนี่ยน่าจะเยอะที่สุดในอัลบั้มละ อาจจะแบบแค่นิดนึง เพราะว่าเรื่องชาร์ตเพลงนี้ก็โดนกดฉ่ำอยู่นะคะ เพราะว่าพวกแอนตี้นี่ก็เอาแต่ชาร์ตสวนแตงมากดอย่างเดียวเลย ไม่ได้สนชาร์ต worldwide ว่าน้องจะเข้ากี่เพลง เข้าทั้งอัลบั้มไหมเข้าอันดับที่เท่าไหร่ไม่สนใจ จะยึดชาร์ตสวนแตงอย่างเดียวจะเอาให้ได้เลย ก็ไม่รู้สินะทุกคน อันนี้ไม่แน่ใจเลย เพราะว่าคือยอดฟัง Audio ก็น้อยที่สุด มันน่าแปลกใจ อันนี้ก็ต้องรอดูว่า YG จะออกมาพูดถึงเพลงนี้ยังไงบ้างนะคะ หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ เพราะว่าขนาดจะปล่อย MV ตัวนี้ออกมายังปล่อยแค่โปสเตอร์ออกมาเลย MV ตัวนี้นะคะจะปล่อยในวันที่ 16 ธันวาคมที่จะถึงนี้นะคะทุกคนตามเวลาไทยก็คือเวลา 10 โมงเช้า ใครที่เป็นสมาชิกพรีเมียมก็จะได้ดูก่อนคนอื่นเหมือนทุกทีนะ ก็อย่าลืมไปปักหมุดรอกันนะคะทุกคน วันนี้ก็เอามาฝากกันในเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ